อืมไม่ทันแล้วครับผมกลืนแล้วโอ้ยสเลโอ้นอนอ้อมไม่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 โอ้ขอโทษขออภัยนะครับนะที่เสียมารยาทบ้านนี่ครับนะอาวันนี้ผู้เบาผู้เอาดีกว่านะถึงแก่แล้วก็ยังมีไฟเนอร์นี่ครับนะจะมาดักหนูครับนะไม่โลกสวยครับไม่ติดโรคไม่ติดเลยติดหีว่าแม่นติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอกบ้าติดหีพะนะ <laughs> ขอญาตหยาบโรนครับนะเอาวันนี้เราจะมาดักเรียกว่าดักหนูนะครับนะปกติจะชอบแต่อีหนูวันนี้ขอดักหนูนะครับเปลี่ยนหนูละแล้วครับวันนี้ว้ายหนูน่ะมันเปลืองครับเปลืองเปลืองเปลืองตัวนะครับตังไม่เปลือง <laughs> โอเคนะครับเนาะวันนี้เราจะมาดักหนูท้องขาวคุณบ้านผมเป็นหนูทองขาวนะครับเนาะ บูนี่ครับอยู่ที่กกอกกกโกครับนี่แหละไม่ใช่บ้านลุงลุงพลป้าแตนนะครับนี่เป็นลุงพลเออป้าอย่างบอกป้าจันครับเนาะโอ้ย นี่ครับเราจะมาดักหนูบ้านนี่เขาเรียกว่ารีสอร์ทเรือนชมพูราคาหลักหลายหลายร้อยนี่ครับเนาะหรือสิสู่เทียงหน้าน้อยมองมีแห้งของมีจันครับบายว่าแหละมีแห้งบ่แม่นอ่ะโอเคนะครับเราจะขึ้นแล้วนะ นี่ครับเขาเรียกว่าบันไดครับโอ้ยบันไดนะครับไม่ใช่บันดาลหรือบันหารหรือบันอะไรอีกล่ะ บันยังก็สั่งหรือบันหลอยถ้อย <laughs> จำได้แล้วหลอยถ้อยไม่ยี่บันกับบ้านผมนี่แหละโอเคแล้วเขาเราจะขึ้นไปดักข้างบนนะครับนี่เขาว่าดักนี่ครับข้างด้านบนมันจะเป็นเขาเรียกว่าเล้าครับเล้า นี่ครับเล้านะครับฉางฉางบัน ภาษากรุงเทพก็เรียกว่าฉางเนาะฉางยุ้งข้าวประมาณนี้ บ้านี่ครับขออนุญาตเดินขึ้นเลยครับตอกแตกตอกแตกตอกแตกโอ้ยลั่นใส่กูซะเนาะเนาะ โอเคนะครับนะอ้าวถ้าตกไปยังไงก็เรียกปอเต็กตึงให้ด้วยนะครับนะโอ้ยนะจะเป็นอย่างได้ครับนะครับเป็นกับพ่อเงาๆเนี่ยถ้าผู้สาวสักหน่อยกันได้ครับถ้าผมเจอรถล้มเหมือนกันนะครับนะอย่าเป็นแขนหักขาหักนะครับไม่เอาครับเอาพอเงาๆครับเขาเรียกว่าพอพอตัวเองบันไดกันแล้วพอจิจกเอาไม่พอจิจับครับนะโอ้จกพันนะ โอเคนะครับนี่จะเป็นหลังคานะครับเนาะดื้อดุยบรรยากาศข้างบนโอ้ตอนนี้ก็ผมอยู่ประมาณสู่ประมาณ ถ้าเป็นตึกก็ประมาณตึกแปดชั้นนะครับผมขึ้นไปดักหนูครับเนาะมันเป็นหนูพันธุ์หายากชนิดหนึ่งมันเป็นหนูทองขาว โอเคนะครับเราจะวางไว้ตัวนี้ครับนี่ เพิ่นว่าเพิ่นว่า อืมเนาะนี่คันตรงนี้เพิ่นว่ามันแรงควกคักควกคักกึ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 กดึงดีเพิ่นนะ <laughs> โอเคนะครับผมจะญาติตั้งไว้ตรงนี้เบอร์นี่ครับหมองจาน พี เอส ไอ นี่ครับนี่ หามันอ่านนี่ครับเหยื่อจะเป็นเขาเรียกว่าลำข้าวครับนี่แหละลำกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ครับนะโอ้ยประเภทหนูประเภทหนูนะครับนะถ้าเป็นหนูเขาเรียกว่าหนูขาต่ำหรือหนูตีนต่ำตายยกครัวครับนะเนี่ยมันเจอ เขาเรียกว่าเหยื่อชนิดนี้เข้าไปนี่ครับลองนำไปใช้ด้วยดูครับนะไม่พอใจไงเม้นใต้คลิปครับนะ บ้าโสดกระโดดกำแพงวัดป่าครับผมนี่แหละ แมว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 เราจะตั้งไว้นะครับนี่เราไม่สาวน้อยไม่นะไม่ไม่สาวน้อย อ้าวโอ้ตกแล้วนะตกแล้วนะ อ่านี่ครับเราจะตั้งไว้ตรงนี้ครับนี่นี่มองดีนะ ยังไงพรุ่งนี้เรามาลุ้นครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะถ้าไม่ห้างกดไลค์ไม่ลูกอ่อนกดแชร์นะครับนะแม่มานกดติดตามผมจะตามไปแก้ด้วยและกดถึงห้องเลยทีเดียวเชียวสวัสดีพวกมักแก้ของ